บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด โดยคุณวิชัยสินอนันต์พัฒน์กรรมการบริษัท เชิญชวนทุกคนร่วมลุ้นภารกิจสุดท้าทายใน Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads Season 2 กับหนึ่งในเส้นทางที่อันตรายที่สุดในโลก ที่จะทำให้ทุกคนได้เห็นภาพของ Isuzu V-Cross 4x4 ในมุมที่แตกต่างออกไปจากเดิม โดยครั้งนี้ได้ไปที่เมืองควีนส์ทาวน์ประเทศนิวซีแลนด์ ซึ่งภาพที่ออกมาจะเต็มไปด้วยความท้าทายของเส้นทาง รวมถึงความสวยงามของบรรยากาศและสถานที่ อีกทั้งภารกิจในครั้งนี้ที่โหดกว่า อันตรายกว่าเดิม อีซูซุจึงได้เลือกคุณพีท สุวัฒน์ ลิ้มจิรพิญญา แชมป์ TWC Thailand Cross Country Rally ปี 2022 รุ่น T1 และเป็นผู้ใช้รถ Isuzu ตัวจริง ทั้งในชีวิตจริงและการแข่งขัน ที่จะขับรถ Isuzu V-Cross 4x4 ในการพิชิตภารกิจสุดท้าทายในครั้งนี้
ความน่าสนใจนะครับของซีซั่นนี้นะครับอยู่ที่ความท้าทายนะครับในการวิ่งนะฮะในถนนเส้นทางที่หนึ่งในเส้นทางที่อันตรายที่สุดของโลกนะฮะคือที่ Skipper Road นะครับแล้วอีกที่หนึ่งนั้นนะฮะก็คือบริเวณ Nevis Road นะฮะซึ่งถือว่าเป็นถนนที่สูงที่สุดของเขตประเทศนิวซีแลนด์นะครับโดยการทิ้งดิ่งลงมาในการแข่งขันกับรถ 4 wheel ขออุบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ความสนใจเนี่ยน่าจะสนุกและน่าติดตามมากกว่าซีซั่น1แน่นอน ขอให้ทุกท่านติดตาม Master of All Road ได้นะครับ
ร่วมติดตามชม EP 1 ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และชม EP 2 ในวันที่ 17 เมษายนนี้ สามารถติดตามรับชมได้ทุกช่องทางออนไลน์ของ Isuzu